เราไรับว่ากิจวัตรก่นดีกว่ากันเดะหมูปาปีพืชคนอาศรมสมาติโกดอกโพดจันลีตากสอดไข่โกโกเลนอะไยัหรอป้าเราเว้นาเรียโอปูหรอเดี๋ยวจะให้เช็คขีว่าตอเดี๋ยวแม่ดอกผัดตูดเบ็ดดัเบ็ดจิคว้าให้กระดอยลาสอดเบ็ดเพ่หมวหรอเดีวเวลาสาหก็ปุ๋ยนี่ยนะเลอกแม่ชอบปูเดี๋ยวจะสิเดียวด้วยไหมเยอะแม่คลีเน่ดอกเว้เสียอย่าแม้จะอุดเรตาคือใบมึงเรตาโกเนี่ยบัสซัวไมได้ เม็ดดอกผาสุมามาหลอเม็ดเมใบจิถีตาบาบากอเวดาตาบดแสงเนาะบาดากะปอนี่กว่าทํามาตะพลาบาจาโฮเนี่ยดะเมลเช็ดขี้ตาบาเนาะตะเตมาดีนี่นาโกตานี่เหออุลตาปลอปบัมตาดิเลตาโคยูเลยตามาหลอโพเตนเนี่ยเพลอพอไหลดอกเวกะถีหลอเอาไปได้เปเตดิเลปะมาเปจิบาเนาะตาโคเยเลออลจิจุลอซาจุคริตาเล คือบุลเลแลก่เวลเบค่าแต่นี่บล็อแผนมือทุกขายตาผิดตามาวยเชกตตากสอดขาอีหนอเลือสุที่ชชยไลฟ์เซอร์ชิตเตอร์เลามาซาคิโทคิชิยอะคุดตอเนี่ยเอาไว้อบัตฮิบ้าเวลาเยนักกูดมาคุดาเนี่ยเอดอให้ปาปาราดอปูเวเตเวลาดีอีดอปูเว เดวเว้ได้ก็จะแต่ปดะูกับว่ากูจะทรทัศน์เมเว้ยได้ม่ออนไลน์ประตูวิตาขาลีเดี๋ยวเว้าเนาะกจะแต่ปดกับว่ากจะรกูจะทรทัเมม่ออนไลน์ประตูวิตาคาลีว่ามตาดูแลผัวอุลตหลอมุลอกคอพลลาแล้วก็หัวเรเนตบ้าตาตดูตามื่กาเอาเว้าได้เนี่เมตากะสอดสนี้ แต่ไม่เป,ป็นด้วบอปิแต่ที่เป็นด้วเปลือยให้ท่อกระตูตาบ่เนาะสุที่ใช้ไล้ปาปลาทาเวดา้าตาล้อชองกระดอเนาะเปลือยแล้วแต่เมื่อใอาเซียนอิปรา,ายลอเช่นเนาะบาเลตินิญาอีดอกาสุญญาคินนี่เนี่ยเอาเวดา้าเฮกุสตรอทเวดะเมเ่ดะก็เป,ป็นอยูปิดตัตาดูตุ๊ยานาโค ว่าตากาเนเมเวตปโดบากาเลทีกากอกาเลสิงคโปอปโดสิงคโปเนาะแกเวลาปตุตัตตุติขอเตวดาเนาะบําตะดิแลปูเวดาทีกาเลอาเซียนเฟร5เปอุดอตัสวะสาอุลฮกพูเกวอควายาเลปกะเลขอดปกะปาพูนาสาดกะเลมาเซปัวเล อบาตากัตตีกบิกบอตางลกาเนาะก็ต่เนีกคสอดินคาปาพระรามบมตนดเลเลกก่อเจ้เต้เนี่ยแต่ให้กูจะทรทบากก็คู่ดอูประกาศเจเลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแต่ให้ท่าเช่าเนาะเลิกกักเม่เราประกาว่ากัดอลลนยูจี เอาเวดาปนดุเกดดุสกระดือกระดแตมาแเล้วก็ไปหยดปู่เนี่เอาเวซแตเวด้าปะตูกูเวตาดูเนี่ยขี้นุ่งขี้นุ่เปลือยเปลือยดีสกเลนุลอมาสสเปเปล่าเออาโอ้เลยตลอดขอพลัเสพระาเวตนนอแต่สีดิบอู่เรเซกัลีเมอนาะเวซ์อขบบาชาหูดตนบามกโกราสาตนบา ကဟာကေချောရတာဖာရောဖာလီအမမဝဲတဆေပါကူဝဲတာလာအဂီလာဘလန်လေတာချောတီအခွာအချူအခလခီယာအမမတဆေပါလုပတ်တီတာမဆယ်ဒီပမေကွာလေတော်လေကောချောတဲ့တဖလပူနေအဝဲမချေကွယ်ပူကကောဆောဝဲစုဝဲတာတဲ့တာကလုဒ်ခန်နော်အခောသားနဲ့ရတဲ့တဲ့ပါကြက်တဲ့အဂိခေကောတတ်ဖလနာဂေကလေဖာထော်လာတော့ပူဝဲစိနော် บามตาดิเลแต่อากับดีอากับล l a c k h a r าษาสิลิปินร์เพื่อปูเกแตแค่ก็คลิปนอค่แค่เนเมเวด้ก็ปยอาเซียนสิงคโปร์อ่าป็ดดูผัดูละที่ก็บกากูสตรอทเอเมเวด้ก็ปยอมออนไลน์เน่ประตูตาดิบบ้ามตาดิเล่แค่เขาหูวีเนี่ยไม่อไรอากบอยู่ในแหละขัดตีเหลอได้าคุูเวพอดีเนื้อที่อ่ะนาะ เนตาตบปาตักสอสนีเลสุติชัยไลฟ์เนปับพลาท่อไว้ได้ดิยิเทเวด้าจัวปโดเนกะบักคุสตรอท่อเว็บลบปัวกาข่อยแม่นหญ้าดิบัมตาดิแลกอจดเตเนเมถิกกดเบละบาทวยรกบยออานเมถิกกอกาขอดิเนาะดอตะการีบักบักเกโรเวคุสาลอเซียนออกอเลกะเรแคล ဒေါ့ခလိုတမဆဆူပြလာလောတမဆဒီပါအဟီယာခလိုကအတလောဘတာအတလောဘတိတနနကိုဂီလဖုခေနောမူပါတူလဘတနနမေမေလအိုလေဟိပူမေတဟာလေကလမြခုဘာနေအဝကတပူတပူဖလဲအလောဖေတာကေတော့တာဘနေကောဒုမဒပွေးစေနောအဝေဒါနေ โกสถรอเท่าเวเนาะมเวดกอจเตเตบ่มีอะไรน่ะประตูวินตะขาเนี่ยอยู่ในด่านเนี่ยดอตะกาดว่าปรากรกะเดเนะกะบะเปตู่เวดาตันดึกตายยาต่ํามาซีมาวอนี่หลอบ่ามะตะดุเลปะปะมาจ่วยเกปราละออเลเตลอตะถรือพอละน่ะอาดุมาตนเนาะโกมูรีนกขอ ดีซอโอัโดเตเวดาอียเปโดละทีกัก็อาเตเวดาขอตัเลไลเอริทอเยสโซมาปะกันเลยขาแล้วกาปโยงแต่ก็อบเสนนี้นะแตแต่แฮปปี้ด้วยด้บะเตเวดาหลุดลลอกปที่นอพาไว้เตเวนก็ขอตำมันหนงเนี่เนยมบามตัดดิ้นตก็อูคากาอีหลอนั่ก็มาดีเน็ตสะเราเลาก็จะเตะปุ่นเนี่ยที่ก็อให้มาเจอเมียเออ ແລະອັນເລົາເລມາຈ່ວຍປານຍ້ອງນະກໍຂໍເລລາທໍແຍບສໍແມ່ນນະກໍຂໍເລມ້ຽວໄລແຮອຸພໍເລບອກກໍປຸວີຫມາກຄົນນັ້ນກໍກິລອງນະກໍແຫຼະປ້ອງຢາຄິດຂໍເລຕາດຄານີ້ສໍສໍໂຕເລລູໂຕມ້ຽວລະກໍແຮອຸພໍບີວີບອກກໍປຸບ້ານຕາດແລະກໍຈະແຕ່ແກເຖົ້າບະຄັດສາຫນໍປົວສາສະຫມູເລແມ່ນຫມູລິລະດີຊັນຫນະປາສີບະປັດແຕ່ເລມ້ຽວໄລມ້ຽວໄລນະອະປາສີທີ່ຜູ້ກໍພູ อัตตะสักเญญะเญญะฮกุโพอัสสาตะโดจ้วยหลอกูปุญญาปุบากะเตมะดีเนนอโจเมอดอมาสวยกะปามาสวยเวทีควักกะเคหุท่อลีดุเบลีหลอชอลาซิกะโพเนเวดะแอดอละกะปะตุตะดุที่ควกอกะปาเดลอตะเมลกะปาบานอบัมตะดิเลซิเวดะนิชอตะบัตเตอัตตะหะกูหะกอตะสักเญญะปุกันนอตะกะปาบา นอแต่กว่าจอสูจอว่าเม่าบะเอาเวดานี่เมเวดาตัก็สูตเขาเลยฮีเนลเลยสุที่าชไลฟ์ดอเฮเตอร์ดอปูเวนอปกบวาลบพลาท่อเวดาจอแต่สุดาัตมนุษย์สยธรรมตั้มาเจอสิทาก็บ้านหล่อเวด้นีอ่ะอีนี่นักขอเลเลาลราท่อเยสอบละเม่ นะถုတ်ท่อทมุนนี่มื้อซอแน่ดอกเลยปุราล่ะเอาเลอตาลหลอดข้อพอละเสร็จพะเนี่ยอาสาสมุกะหารอวิ่งหวีมากกว่าตอบัดทีบัดตอบัดเมบามาโกรัสให้เข้าตะนี่บาอะกะมูนี่เวก็โอดิซอเลเตลบก็แล้วก็เจ้าเตะปูเนาะบัดทีบาให้มาเจอดอลุลกอปยอโหลตื้อดอตะชือตํามาเจอปวดดอดอทูท่อบาเนาะ อาเซียนอะตาระตะเกลอีดอปเวฟดิโตสิงคโปร์เมเกปะผาโทเวดะอีกตะแคละแคเชเนอากะบะคอปโพรเวดะลอกอจ้อเตปปูหลอหลอคอปโพรโลกอจ้อเตปปูในเมลีอาเซียนอะปราอะคัสสะเฟรปรากะมันเลหลอเวตุเลกะจาเมตเมบะเนตะมาเจลานุหลอเวอะตะหลอหลบะที่ปุกอพวะกะเลเวลสุเลซีกะเลเมออะไรอะเทปปูหลอเปกะเตมัลูลูหนอ วตนานใเวบาลมหาตคลิปจกตวทาเกไรวิลีโอเคนอไม่ไม่ดีเนี่ยปตเรกว้างๆหนอเลยตาตรกว้าเนี่ยเอาเวด้โอเคกนเลด้าไวตไมาเจอดูก็ลอดเขาเลยอ๋อก็จะแตะขาสลยอาเซียนคขะบ้าชาตนาเกิดแลเยันหนาตวตา้เนี่ยลวกว่าก้ล้วพูอมาเจอเส้ผ้านเนี่ยก็ลอดเวด้ดีเป็นหน้าหูหนอไปที่บ้าดีตอเลยแม่ฟ้าหลวง อนาะเอเวลาจปาโมอ่าพิสโซมกูตมาเจช่วงนให้เราเวลาไปดูว่าไปทำดูเนี่มขีดมีตาบุตาบากรุกกระเสิห้าคริปตาบาดอเวบาสอคาตาบ่าเลอะอัฐเธอตามาบูเลอยกก็ส้บผ้าเมืกแล้วก็เชเ่สิบห้าเมื่อกี้เด้อเย็นน้าตะากิดเลาเตเราเว้ได้เลปดูบ่นั่ไม่ให้เราไปดูตะตัวบานั่นแลเราเลยนี่น้องกษัาด้ยนเนี่ยให้เราตัวละตัวละสิ ในตม่บาขัสะลวกตุลล่าตามาสิวเอวีระเนตามาจเวกะเคากเว้ตตาูแต่ชิเนาะแต่ไม่อามาเตมชีิตบ้าดัลเลยเาเตอดอเปะดอปลบลิปปรและจอปลอมมอเนี่ม่หอกขหูเลยชุกตอตะบลอนาะเลยกอปโยาผูดอแล้กก็เจ้าเตปู้สิเป็สินอะอาโคตาเนี่ เวาเกดอกเวยเลยอยก็เส้นาเย็นหนาสัการะเลยสุเกสาวกาสวสาวกาไมเรดอกปิดดปตากุทอกระซอท่ออากรรู้กเมเกนกกแควะตามบูดาคอนอเลตาเกขาบั้ตาดิเลจเตสุตากะตุความช่วยเหลือตามหลักมนุษย์ธรรมเนาะพราะโพกวัตาขตาออเว้าตามาเสดอกตาดูสุดูะ ready nota ke kha o ne pu a ga ma so be di pe me cho mo ne lap pu ne pu a kre wet ta ga che ba la yu ga pu ta ma je le ke na ta chi lu ba ra ka je n dia ba do ba ti pu a si de o pu a ta ha ro go a ga go go ho ta ne ta ga ta ba ne pu hit gar ba mar ka ba pa hi le ta chi no ye chi ta po ki po sa po ye po ko cho te pu do wa da กว่ากกวนุชีหนอเปกตมาฮูชีอาก็กว่าชีเบลีนชไม่ไมเนเ่ยแต่ก็ตบานก็ทอบานเียงเลยนอตาวัเชก็ตบบาไว้ได้เลยนาเปือสิผ้าเลยเป้เก็บกปดูเลยคบผูเปือเขาคบผูสิผ้าก็บ้านรอบสารกิจตาเอ้เลิกเป่ละอาบ้านหนาบ้าพ่อดเกดดุนวด้ประตามมาเสอสิผ้าออุ่นอ๋อหนอโอ้ชูเคลื่เลยทอเลยทอเปาตาอยู่ยกปากเกตาด